เป็นตาซิลอดอยู่บ่พี่นงสบายดีจ้าสบายดีบัสสูค้คูสู้ค้นสบายดีตอนคํำย <c oughs> ินดีตอนท้าข้าสู้สองสาววาันซึนหรือพี่นง <c oughs> บ่สบายนอะมื้อนี้บึดมื้อนอนปวดหัวแล้วก็ปวดกระตุน่นกระตูนนะ่นะยันจะเป็นวัดมันกระตุนะ่น่ะ บอดย์ฮอนพี่น้องแต่มันปวดแบบตีงน้อหนึ่งกับปวดวีผมนี่ก็ยังปวดเนาะแต่ก็เมื่อยสงสัยเป็นโควิดแต่ตอนนี้เขากำลังออกบัน,นอยไปเบิ้งหน้าวิธีมอลํากับพี่น้องนัดก,กับสาววันว่าจาวันไปกับชาวเซนเต้ดุนตืบแล้วเพราะว่าตอนน้ำกราตุ่มบาทนมาจะว่าขาจาเมื่อแล้วบ่จัก สไปเนวนะฮันก็คือสิบเนยา์เราพี่น้องบมมีแห้งแบอนี้เดี๋ยวสียอันออกไปลอกงานน้อยนึงเนาะแล้วก็สี่ออกไปนั่งดินน้ำพิ่นอยู่นะเพราะว่าห้าบีได้นั่งดินน้ำกันแต้ดูดเรืพี่น้องปีปีแล้วนี่เนาะสองสามมือพักกันนั่งดินนั่งจนเลอกจนดื่นว่าออกกันแต่ปีนี่แบบห่างกันแห้งบ่คอยได้มาหากันบ่คอยได้พอกัน,บกนแบบ นังหลินซุ้มเซลเนาะโดนๆจากได้มาเธอหนึงเดี๋ยวหอดงานเสียนะเห็นเบิงนไม่พี่น้องรถตอนนี้กำลังออกไปกะน้ำก้นกันออกไปกะห้ายขั้นตึกอยู่เช้าส่วนก็นยังบาท่านเห็นงานดอกนะ้ะบท่านลุวงไปเบิงจซเถื่อเดเขาเจะว่างานใหญ่เฮงปาขนาดว่ารถบอไลได้ทพี่น้องขี้ฝุ่น เข้ามาแป๊บเดียวกันกี่หอดแล้วเพระาะว่ามองที่บอกนะครับปีฝากรถป่ะปีผ่านทางเขามีเลยดิซุ้ยไซปีฝากรถปีผ่านทางนะปีละลอยพี่น้องป้า,าถูกเพลงแฮงเดิอนนอเพราาะว่งานใหญ่งานบุญพระาธาตุโพนก็นยังบ๊วยอนาปานี เดี๋ยวเบิ้งซิมี่ดานต่อไปบพพี่น้องดานวังกี้นี่คือดนนันนะปีผ่านทางเนาะก็คือเฮาเสียปไปแล้วแต่มือเ้านี่เสียปีปหนึ่งเลก็จนจกงานเนาะมืออื่นแต่ว่ามันซิมี่บอนฝากรุดหรือบบนี่หรือว่าเขาเจาให้จอะแถวเข้มทาง,บงมบมมี่บอนฝากนะาอกะถ้าจอดง,ง่ายๆด้วยเพราะว่าเขาบริยูหึง ไป,ไปอรอลนได้หนึ่งแล้วกว็ไปผู้บอกเอาก้นเขารถนะบ้านอื่นเขาเจ้าอันแม่เบิงมอลำพี่น้องติมรถทางหนาทางหลังเยวเห้าสิไปตามฮาเนียวที่เฮาตั้งใจมาหาพี่น้องก็คือลูกซีนแซบลูกสีนแสบแจวเด็ดเนาะมาซิยูมุมใด แบบดังอยู่ในเมืองตักสองเมืองสองคนเลยเยวสิไปตามหา <c oughs> มีเกือบทุกเนวเขาเจ้าว่าแต่เท่ายังบ่า่านเห็นอันนี้ยางมายังบัได้เลิคร่งงานที่น้องย็ามาสิไปสูตรอยู่ใสาย้าทุกคน วั S <S ้เิ네่งสอเะไปหาสาววันกับสาวแสงอยู่แต่ใดวันนี้เนาะแทด้ากันกระโบได้บ่มีสัญญาณโทกับโบดิดันเสร็จแล้วนี่มันดูเทมป่าแล้วก็พ้นกระลายแลวก็สัญญาณกับอึดโทกรบโบได้ออเรียนก็ไม่หัวอยู่ในใส ไปอฮสไปเฮานหงกดันไเดอย่างมาาดยทันเห็น้านมอลอยู่พี่นน้ํากขะเจ้ามาเาเิะเจ้าถสามาทันีนิมงนี้ล่ะน้ําไปเรื่อยๆจ้า ได้สีหาโคนนี่คือสีหาบ่เหนเลล็ <c oughs> นนี่ล่ะเต้นสีแดงลูกสิลปแสบเต้นสีแดงอยู่ขางหางบางไฟข้าเจ้าลงเตร็จแต่ยังบ่เหน็นกลับแล้วพี่น้องมานั่งหลินแป๊บนึงเนาะแต่กับโบได้ท่ายดอกเดี๋ยวสิกลับเง่ะหาเอาอีร้อยเมื่อนอนทุกคนนี่ยังออกบระธานบีเทิร์นข้าเจา้าซ้ำ ยังออกประันนิดเือนเจเอมาลาเลยโลดหัวอู้ยเอียงคือมันหัวตอนเท่าเขาท้อยเขาไปจอดตอนนั้นเนาะตอนที่เขาไปยางโลบุญน,นะเพราะว่าแล้วเสียงรถหัวไม่ได้ท้อยเขามากกับไปน้ำพอเถาเตี้ยขยับเล็กสปูบบัวจกักเมื่อบรดยจ้า ขี่ไปเฮื่อนพอทับเตียนกับโได้เบาถ้าโทรขีฟุน้นยังว่าท่านออกวิ่ประตูนาบ้านเขาเจอดสั้นี่รถเ้าจอดในหันเนาะบอลน,นั้นขางกระต้อนะตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบโมงกลางคืนพี่น้องกำลังว่าสีออกเมื่อ ไปสิไปแวนลำวงวะ่ะเบอร์แมนสิไปแหวนมอลำัมนะหันมอลำไปหาไอ้ลอยเพราะขืนโหลดเลตสตาร์ทโหลดออกมาได้น้อยหนึ่งบัต้นบัดเสียงเองียงบอแมนเสียงรถหัวบอกว่าลงมาเบิง่งผดว่าหัวอัลีท่านอยากให้มือ <laughs> <laughs> เดี๋ยวสิเปลี่ยนยางสก,กัววแล้วก็ให้อาวมาเปลี่ยนหาค่ะแต่เราอยู่ใกลๆนี่ <c oughs> <c oughs> มันไปโบได้บนนี้น,ปปนะ,ป,ะ,นนะป้าโทรเสียงเพลงอยู่หมอลำรู้สิโบ,บดเดแวดอกเมื่อก็ออกเมื่อเลยไปนี่ รถรถอาณารถเข้าลงได้มือออ่อ,อี้ในอนขางเฮือนแต่จ่อยเด้ในโขงมันขำมบนมาลงตลอดออรีโวแล้วลงอันขางขางเสาไฟนะร้านปีเลยนะ าเาเเ่่ดฟังโโเสียงมองลำพี่น้องถาเพื่อสิเลวขเขาเจ็สีขเขาเจ๋อเามาลาคือสีพกันยองหนาห,าห่าเนเฮือแตกรลอปานี้เมื่อก็อยากไปแว่เอาอีลอยอยู่เพราะว่าอีลอยออกมาน้ำอีแม่อีพ่อเนาะมันบ่มีคนอยู่เฮือนแล้วก็เลยเพิ่อนออกมาน้ำพอใหญ่ไม่ใหญ่ แนนซีแวเอาเพื่อนเมื่อน,นำผมว่าเพื่อนเป็นคนที่แบบไปใสกระบอยักอยู่หึงบันไดนะอยู่หึงบันไดเอามาพี่น้องเลียนยางสกูัวใส่เนาะมืออื่นจะเสียไปจอดมืออื่นเศร้าก็เอากระจอดบ่พอดีตีนก็ลงเงินเจ้าเลยผ mm ู hmm. แล้วแกอันนี้มากผม mm hmm. มีทางเบียร์เบียร์ก็เสียมากิน mm hmm. <laughs> แกเบียมาพร้อมแล้วก็เต่ลตเลาลมาเลอันนี้ขี่แม่บอลไก่นะนี่อยู่ในบ่อนอันขางนันเตกระต้อนี่ ออกเบิดคักเบิดแน่เลย oh. ขัดไปเนะี่ยอันนี้มันสีแตกบ่ oh. ทั้งผุ่นก็ซาแหละบานหน้าอยู่โอ oh, <laughs> ้นันเมา <laughs> ไปไปเอิรดเพิ่นยไงบตอนเมื่อน <laughs> ตอนอันอนั้นเดตอนเมื่องันแซดไปแหละกูกำลังโปชิ้งห,หนัลงลงเลยแม่ไว้นี่ขี่จักรหนีเลยเ้กูรองเกินกูบอกับไปยงอันเขาห่องกันขี่รถจกนะักรนวัจจะรถไปไ้แหม,ม่ใครเนี่ยแต่ใส่ อารมณ์ใส่หรือขำไหวกแบันนี้ตอนนั้นที่ขึ้นมาแหละกับเจ้าว่าหัวยู่บนจ้งขางมันบแท่านคุ้งแล้วมาจอดไว้เดีวมันสีคอยออกกับมันสีคุ้งแันนี้ เขาก็ว่าอยู่มันซื้ออยู่เขาว้บะุ่นวุ่วายกําลังวาสิบเอน้กําลังวาไปเล้วสิอันไปแว่เบิ่งหมอลําเขากำลังเขากำลังสิงเพื่อไปนะเขาโศก เำลังเดือนตอก่อนเขาโศกเปื่อไปห้าอาบได้ไหมดี่ามึงอาบเลยครู้ว่าสซอีกอบซกรดาบอกีต่าย็เลยด้ว่ได้บอไบว่าได้บอมีอีพอขี่มาสอนอีบอขี่รถป้าถอดขี้ฝุ่นขาจัขี่รถไก่ลงไปน คิดว่าเจ้าขี่รถไฟฟ้ามาตอนนั้นบ่แม่นติ๊กเขาขี่ไก่ตอนกูโทรหามึงนี่เลยเขาขี่ไก่หลุดไฟฟ้าแล้วบ่อนโบได้พี่น้องกระเจ๊สามขาหันกับโบได้มันเหนี่ยนทำโบได้กระโถยจอดไปกกลง่อนั ดีนะยังอยู่ในบอนลชาร้อนนะถ้าแม่นออกไปหอดเหล็กแหววแถวข้างทาง,างนี่ว่างนี่ว่างนี่แล้วเกือบเกือบเพิ่นว่าเสียงยังสุนเปิดว่าบบแม่มรมมมนรถหัวบโบแม,มน่นเพิ่นว่าจอดลงมาเบิง่งกพัดเม่นส่วนนี่ก็สิบบค่อยได้ลงคลิปพ,พี่น้องจะเป็นแนวใดเนาะเป็นวัดเป็นไอเป็นไข่เป็นเมื่อยแล้วก็ฮู้ยซึกว่าตัวเองเป็นแบบ เป็นแบบบบมีชีวิตชีวาโบโสดใสเนาะมันบบมีกระจิกบกระเจียอยากเห็ดเอียงเลยตื่นมากนะแบบคือคนแบบโบโมีชีวิตชีวามันโบโสดใสคือแต่กี่นะแต่เก่าน,นะเนาะคันมหาหมู่มหาเสวะสาวันเนี่ยนี่กระสีแบบลื่นเลื่องสดใสเอียงเดี่ยวเดี๋ยวนี้นะมันโบโสดโบบซื่นเดี๋ยวอนัน ถ่าแล้วเอาอะมาแปลงหายจากน้อยพี่น้องคือสี่โมงหนึ่งคนละเปลี่ยนยางสกู๊ะมันเนาะ <c oughs> <c oughs> ตอนนี้ฮอน,อนอ้อนยกเมื่อห้อับหนำแบบเย็นๆแล้วก็นอนเลยเข้านอนเลย <c oughs> เป็นสิบโมงครึ่งแลยบจากตัวน,นี้เท้าสองโมงกว่าแล้ว <c oughs> เพื่อเฮาสิได้เมื่อเพื่ออับหํำเพื่อ,อยังพอดีเที่ยงขึ้นคนละจากสิได้นอน มืออื่นจังสีออกมากินข่าปุ่นไม่พี่น้องสวยๆผูแลนะเนาะเขานอนตื่นออบนำยังเร็วสวยๆกับมงสิบมงผูล้ละจะสิได้ออกมามือนี้เขาใจยังเห็ดนำข้าปุ่นบัวเร็วเจี่มาลาเพื่อนกระบอกอยู่ให้ส่วนผู้บ่าวหน่อยมากินข้าปุ่นเนี่ยเด้อผู้บ่าวหน่อยก็จ้าเข้าไปสซเบิร์สเร็วพัวบว่ยังแล้วพี่น้องเข้าไปแยกง่ายกันไป เดี๋ยวมากินข้าวปุ่นแล้วกับปมาม่ายกับสิได้ไปห่างบางไฟแต่กับโบหัวสิได้ไปซ้ำได้เนาะเพราะว่าเขาซื่นย่านย่านบางไฟบอก้าเขาไปยู่ใกล้นะมั้ยยู่ยู่แบบต้องอยู่ไกลๆแล้วก็ฮะยังบังเนาะอย <c oughs> ู่บอมันบังแน่นะเสียงก็จะเป็นเราได้แล้ว <c oughs> โอเคเดี๋ยวไปเบริรงนหดก่อนพี่น้อง นอนฟังลำอยู่เฮือนกระด่ดอกพี่น้องดังเฮียงนเสียงตู่ขาเจ้าเบิ่งขี้ฝุ่นป้าทุ่รถขี่ไก่ไปไดเพราะว่าเขาจอดอยู่แข้มทางอยู่ในทางออกเลยโอเคทุกคนเนาะคลิปนี้ก็คือสีเดียคอนุญาตลาเลยเด้อขอบใจเบิร์สู่ผู้สุคนที่ติดตามแล้วก็ฝากติดตามฝากเบิ้งโฆษณาให้น่เด้อพี่น้องพอการคลิปหนาไปแล้วสบายดีจ้ากำลังหัน เปลี่ยนอย่างออกพี่น้องแล้วก็สิเอายางสะัวมาใส่อีกจักน้อยก็คือสิแล้ว